พร้อมแล้วครับ มองภาพด้วยความสนใจ ดูสิครับ นี่เป็นภาพเตือนภัยน้ำท่วมในเมืองพัทยา ซึ่งเราทุกคนต้องใส่ใจกันให้มากเลยนะครับ เอาละมาเข้าเรื่องกันดีกว่า หัวข้อคลิป YouTube ที่ผมอยากแนะนำก็คือ เตือนภัยน้ำท่วม พัทยาเสี่ยงซ้ำซากวิธีเตรียมตัว ป้องกัน และเยียวยาอย่างเข้าใจ หรือถ้าอาจจะเป็นน้ำท่วมพัทยาอีกแล้ว เตรียมตัวยังไงให้รอด หรือรู้ไว้ก่อนสาย วิธีเอาตัวรอดจากน้ำท่วมในเมือง หรือบ้านชั้นเดียวในพื้นที่ต่ำทำยังไงดี ก็ได้นะครับ ถ้าคุณต้องการให้ผมช่วยเขียนสคริปต์เปิดคลิป หรือออกแบบคำโปรยเพิ่มเติม เช่นคำพูดเปิดตัว หรือคำบรรยายใต้คลิปก็บอกได้เลยนะครับ ผมยินดีช่วยเต็มที่เลย เตือนจริงจัง กรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศฉบับที่ 17 เตือนภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม 2568 เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เน้นช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเวลาที่ได้รับผลกระทบ คือวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม 2568 และพื้นที่ที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนั้น ได้แก่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เช่น พังงา กระบี่ ตรัง สตูล และภาคใต้ฝั่งตะวันออก อาทิ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ไปจนถึงยะลา นราธิวาส และยังรวมถึงภาคตะวันออก อย่างระยอง จันทบุรี ตราด และบางส่วนของภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเองก็มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เน้นผลกระทบ ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น คือน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ลุ่มต่ำ และพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนล่างก็จะแรงมากขึ้น คลื่นสูงถึง 2-3 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ดังนั้นประชาชนในพื้นที่เสี่ยงควรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม และผู้ประกอบการเดินเรือควรเพิ่มความระมัดระวัง สรุปสาเหตุทั้งหมดนี้เกิดจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ รวมถึงร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ หากคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะในภาคใต้หรือภาคตะวันออก ควรเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน และติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา อย่างต่อเนื่องผ่านเว็บไซต์ หรือโทร 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง จบโดยนำเสนอ อยากให้ช่วยวางแผนรับมือหรือออกแบบอินโฟกราฟิกแจ้งเตือน ควรเตรียมอาหาร น้ำดื่ม ยา และอุปกรณ์จำเป็นให้พร้อม หลีกเลี่ยงกิจกรรมเสี่ยง และป้องกันทรัพย์สินด้วยการยกของขึ้นที่สูง หรือใช้กระสอบทรายป้องกันน้ำเข้าอาคาร อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากคือเกษตรกร พ่อค้า แม่ค้า และผู้ประกอบการท่องเที่ยว ต่อไปนี้คือคำแนะนำอย่างละเอียด การเตรียมตัวรับมืออุทกภัย แห้ง การเตรียมอาหารและของใช้จำเป็น อาหารแห้งและอาหารกระป๋องที่เก็บได้นาน เช่น ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ข้าวสาร น้ำดื่มสะอาด อย่างน้อยคนละ 6 ลิตรต่อวัน สำหรับ 3-5 วัน อุปกรณ์ทำอาหารแบบไม่ใช้ไฟฟ้า อย่างเตาแก๊สพกพา ไฟแช็ก เทียนไข ยาสามัญประจำบ้าน และยาประจำตัว พร้อมเอกสารสำคัญใส่ถุงกันน้ำ ไฟฉาย ถ่านสำรอง แบตเตอรี่สำรอง โทรศัพท์มือถือ และวิทยุพกพา กิจกรรมที่ควรงดในช่วงน้ำท่วม งดขับรถผ่านพื้นที่น้ำท่วม เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุ หรือรถดับกลางทาง งดเล่นน้ำหรือเดินลุยน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีไฟฟ้าหรือกระแสไหลแรง งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในพื้นที่เปียกชื้น เพื่อป้องกันไฟฟ้าช็อต งดทิ้งขยะลงท่อระบายน้ำ เพื่อไม่ให้เกิดการอุดตัน ห้องการป้องกันทรัพย์สินและบ้านเรือน ยกของมีค่าขึ้นที่สูง โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า เอกสารสำคัญ เฟอร์นิเจอร์ไม้ ใช้กระสอบทรายหรือแผ่นกันน้ำปิดทางน้ำเข้า เช่น ประตู หน้าต่าง ช่องระบาย ปิดเบรกเกอร์ไฟฟ้าและวาล์วน้ำสแลชแก๊สก่อนออกจากบ้าน ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานรัฐอย่างใกล้ชิด เช่น กรมอุตุนิยมวิทยา หรือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อาชีพที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย เกษตรกร พืชผลเสียหาย ปศุสัตว์จมน้ำ เสียรายได้ พ่อค้าแม่ค้า โดยเฉพาะตลาดสดหรือร้านค้าริมถนน อาจถูกน้ำท่วมร้าน ผู้ประกอบการท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร และกิจกรรมกลางแจ้ง ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกการเดินทาง แรงงานรับจ้างไม่สามารถเดินทางไปทำงานได้ รายได้ลดลง ผู้ขับขี่รถรับจ้างขนส่ง เส้นทางถูกตัดขาด หรืออันตรายต่อการเดินทาง หากคุณต้องการ ผมสามารถช่วยออกแบบเช็คลิสต์เตรียมตัวก่อนน้ำท่วม หรืออินโฟกราฟิกแจ้งเตือนภัยสำหรับใช้ในชุมชน หรือแชร์บนโซเชียลได้เลยนะคะ โดยทั่วไปควรเตรียมอาหารและของจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตอย่างน้อย 3-7 วันในกรณีเกิดอุทกภัย ส่วนทิศทางของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ จากภาพดาวเทียมล่าสุด มีแนวโน้มเคลื่อนตัวจากตะวันออกเฉียงเหนือไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกและภาคใต้ของไทย ส่วน 3 ระยะเวลาการเตรียมอาหารและของใช้จำเป็น ในสถานการณ์อุทกภัยที่อาจทำให้การเดินทางและการขนส่งหยุดชะงัก ควรเตรียมของดังนี้ อาหารแห้งและน้ำดื่มสำหรับอย่างน้อย 3 วัน และควรเผื่อไว้ถึง 7 วัน หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงหรือห่างไกล ยารักษาโรคประจำตัวและยาสามัญ เช่น ยาแก้ไข้ ยาแก้ท้องเสีย ยาใส่แผล ไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุพกพาสำหรับรับข่าวสาร ของใช้จำเป็น เช่น ผ้าอนามัย ผ้าอ้อมเด็ก ถุงขยะ ถุงกันน้ำ หากอยู่ในพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก เช่น ภาคใต้ตอนล่างหรือภาคตะวันออก ควรเตรียมสำรองไว้ให้พร้อมล่วงหน้า 1-2 สัปดาห์ก่อนฤดูฝน ทิศทางลมมรสุมจากภาพดาวเทียมล่าสุด จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาและภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุด ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและอ่าวไทย แนวโน้มการเคลื่อนตัวจากตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ร่องมรสุมยังพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้ ดูภาพดาวเทียมล่าสุดได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา sakda tnd.go.th หากคุณต้องการผมสามารถช่วยจัดทำแผนเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัย 7 วัน หรือออกแบบอินโฟกราฟิกเตือนภัยเฉพาะพื้นที่พัทยา ชลบุรี เพื่อใช้ในชุมชนหรือแชร์บนโซเชียลได้เลยครับ เตือนจริงจัง กรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศฉบับที่ 17 เตือนภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม 2568 เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เน้นช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเวลาที่ได้รับผลกระทบ คือวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม 2568 และพื้นที่ที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนั้น ได้แก่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เช่น พังงา กระบี่ ตรัง สตูล และภาคใต้ฝั่งตะวันออก อาทิ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ไปจนถึงยะลา นราธิวาส และยังรวมถึงภาคตะวันออก อย่างระยอง จันทบุรี ตราด และบางส่วนของภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลเองก็มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เน้นผลกระทบ ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น คือน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ลุ่มต่ำ และพื้นที่ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนล่างก็จะแรงมากขึ้น คลื่นสูงถึง 2-3 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ดังนั้นประชาชนในพื้นที่เสี่ยงควรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม และผู้ประกอบการเดินเรือควรเพิ่มความระมัดระวัง สรุปสาเหตุทั้งหมดนี้เกิดจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ รวมถึงร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ หากคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะในภาคใต้หรือภาคตะวันออก ควรเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน และติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องผ่านเว็บไซต์ หรือโทร 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง จบโดยนำเสนอ อยากให้ช่วยวางแผนรับมือหรือออกแบบอินโฟกราฟิกแจ้งเตือน ควรเตรียมอาหาร น้ำดื่ม ยา และอุปกรณ์จำเป็นให้พร้อม หลีกเลี่ยงกิจกรรมเสี่ยง และป้องกันทรัพย์สินด้วยการยกของขึ้นที่สูง หรือใช้กระสอบทรายป้องกันน้ำเข้าอาคาร อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากคือเกษตรกร พ่อค้า แม่ค้า และผู้ประกอบการท่องเที่ยว ต่อไปนี้คือคำแนะนำอย่างละเอียด การเตรียมตัวรับมืออุทกภัย แห้งการเตรียมอาหารและของใช้จำเป็น อาหารแห้งและอาหารกระป๋องที่เก็บได้นาน เช่นปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ข้าวสาร น้ำดื่มสะอาด อย่างน้อยคนละ 6 ลิตรต่อวันสำหรับ 3-5 วัน อุปกรณ์ทำอาหารแบบไม่ใช้ไฟฟ้า อย่างเตาแก๊สพกพา ไฟแช็ก เทียนไข ยาสามัญประจำบ้าน และยาประจำตัว พร้อมเอกสารสำคัญใส่ถุงกันน้ำ ไฟฉายถ่านสำรอง แบตเตอรี่สำรอง โทรศัพท์มือถือ และวิทยุพกพา กิจกรรมที่ควรงดในช่วงน้ำท่วม งดขับรถผ่านพื้นที่น้ำท่วม เพราะอาจเกิดอุบัติเหตุ หรือรถดับกลางทาง งดเล่นน้ำหรือเดินลุยน้ำ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีไฟฟ้าหรือกระแสไหลแรง งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในพื้นที่เปียกชื้น เพื่อป้องกันไฟฟ้าช็อต งดทิ้งขยะลงท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้เกิดการอุดตัน ห้องการป้องกันทรัพย์สินและบ้านเรือน ยกของมีค่าขึ้นที่สูง โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า เอกสารสำคัญ เฟอร์นิเจอร์ไม้ ใช้กระสอบทรายหรือแผ่นกันน้ำปิดทางน้ำเข้า เช่น ประตู หน้าต่าง ช่องระบาย ปิดเบรกเกอร์ไฟฟ้าและวาล์วน้ำสแลชแก๊สก่อนออกจากบ้าน ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานรัฐอย่างใกล้ชิด เช่น กรมอุตุนิยมวิทยา หรือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อาชีพที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย เกษตรกร พืชผลเสียหาย ปศุสัตว์จมน้ำเสียรายได้ พ่อค้าแม่ค้า โดยเฉพาะตลาดสดหรือร้านค้าริมถนน อาจถูกน้ำท่วมร้าน ผู้ประกอบการท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร และกิจกรรมกลางแจ้ง ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกการเดินทาง แรงงานรับจ้างไม่สามารถเดินทางไปทำงานได้ รายได้ลดลง ผู้ขับขี่รถรับจ้างขนส่ง เส้นทางถูกตัดขาดหรืออันตรายต่อการเดินทาง หากคุณต้องการ ผมสามารถช่วยออกแบบเช็คลิสต์เตรียมตัวก่อนน้ำท่วม หรืออินโฟกราฟิกแจ้งเตือนภัยสำหรับใช้ในชุมชน หรือแชร์บนโซเชียลได้เลยนะคะ โดยทั่วไปควรเตรียมอาหารและของจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตอย่างน้อย 3-7 วันในกรณีเกิดอุทกภัย ส่วนทิศทางของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ จากภาพดาวเทียมล่าสุด มีแนวโน้มเคลื่อนตัวจากตะวันออกเฉียงเหนือไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลกระทบต่อภาคตะวันออกและภาคใต้ของไทย ส่วน 3 ระยะเวลาการเตรียมอาหารและของใช้จำเป็น ในสถานการณ์อุทกภัยที่อาจทำให้การเดินทางและการขนส่งหยุดชะงัก ควรเตรียมของดังนี้ อาหารแห้งและน้ำดื่มสำหรับอย่างน้อย 3 วัน และควรเผื่อไว้ถึง 7 วัน หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสูงหรือห่างไกล ยารักษาโรคประจำตัวและยาสามัญ เช่น ยาแก้ไข้ ยาแก้ท้องเสีย ยาใส่แผล ไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุพกพาสำหรับรับข่าวสาร ของใช้จำเป็น เช่น ผ้าอนามัย ผ้าอ้อมเด็ก ถุงขยะ ถุงกันน้ำ หากอยู่ในพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก เช่น ภาคใต้ตอนล่างหรือภาคตะวันออก ควรเตรียมสำรองไว้ให้พร้อมล่วงหน้า 1-2 สัปดาห์ก่อนฤดูฝน ทิศทางลมมรสุมจากภาพดาวเทียมล่าสุด จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาและภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุด ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและอ่าวไทย แนวโน้มการเคลื่อนตัวจากตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ ส่งผลให้ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ร่องมรสุมยังพาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่ภาคใต้ ดูภาพดาวเทียมล่าสุดได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา สักกา tmd.go.th หากคุณต้องการ ผมสามารถช่วยจัดทำแผนเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัย 7 วัน หรือประสบภัยน้ำท่วม โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เกิดเหตุซ้ำซาก อย่างพัทยา ชลบุรี เรามีการจัดสรรงบประมาณทั้งในส่วนการเตรียมรับมือ การช่วยเหลือเฉพาะหน้า และการฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ แต่เรื่องการลงทุนเชิงโครงสร้าง เช่น ยกระดับบ้านหรือปรับปรุงระบบระบายน้ำ ยังต้องผ่านการพิจารณาและจัดสรรงบในระดับท้องถิ่นหรือโครงการพิเศษ เสียงผ่อนคลายลง เล่าอย่างละเอียด แต่ยังเน้นแต่ละจุด ในส่วนของการเตรียมงบประมาณและการเยียวยาจากภาครัฐนะครับ เรามีงบกลางกรณีฉุกเฉิน รัฐบาลจัดสรรงบกลางไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น น้ำท่วม ปี 2567 มีการอนุมัติวงเงินกว่า 3,045 ล้านบาทเลยนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยใน 57 จังหวัด รวมถึงชลบุรี และสำหรับการเยียวยาผู้ประสบภัย ก็จะมีเงินช่วยเหลือครัวเรือนละ 5,000 บาท สำหรับบ้านที่ถูกน้ำท่วม ถ้าน้ำท่วมขังเกิน 7 วันหรือบ้านเสียหายหนัก ก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมตามหลักเกณฑ์ แต่ต้องมีหนังสือรับรองจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผ่านการตรวจสอบด้วยนะครับ เสียงหนักแน่นขึ้นนิดหน่อย แต่ยังคงจริงจัง การเตรียมการล่วงหน้าก็สำคัญ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่าง อปท. สามารถใช้งบประมาณเพื่อกำจัดวัชพืชในทางน้ำ ซ่อมแซมแหล่งกักเก็บน้ำ หาเครื่องสูบน้ำ และเตรียมถุงยังชีพชุดละไม่เกิน 700 บาท และถ้ามองไปในระยะยาวนะครับ แนวคิดในการลงทุนแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก เช่น การยกบ้านยกถนน ก็เป็นแนวทางที่หลายพื้นที่ใช้ หรือการปรับปรุงระบบน้ำ ขยายท่อ สร้างบ่อพักน้ำ แต่สุดท้ายแล้วการผลักดันโครงการเหล่านี้มักจะต้องเสนอแผนจากเทศบาลหรือ อบต. และต้องได้งบสนับสนุนจากจังหวัดหรือรัฐบาลกลางด้วย ทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและให้ข้อคิด และถ้าคุณอยากจะผลักดันแนวคิดนี้ในพื้นที่พัทยา ผมยินดีช่วยร่างข้อเสนอเชิงนโยบาย หรือทำอินโฟกราฟิกไว้เสนอเทศบาลได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยให้คุณเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วม หรือเข้าใจการเยียวยาจากภาครัฐมากขึ้น อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อข้อมูลดีๆ ให้คนที่คุณรัก และกด subscribe พร้อมเอาแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอเรื่องราวสำคัญเพื่อความปลอดภัยและการใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ ช่องของเราเน้นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง เพื่อให้คนและชุมชนของเราพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างมีสติและไม่ประมาท ขอบคุณจากใจครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า